สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่อง Auto Used Car นะครับผมมากับช่วงเย็นๆรถเข้าใหม่หนึ่งคันสดๆร้อนๆเลยนะครับวันนี้เข้ามาเป็น Strada แกนดิสนะครับผมสี two-tone แบบนี้ปี สองห้าสี่ห้า นะครับจดทะเบียนปี สองห้าสี่ห้า เป็นปี สองพันสอง นะครับ เครื่อง สองจุดห้า วี จี Turbo นะครับผมเป็น ตัวเทอร์โบอินเตอร์เดิมโรงงานนะครับ นี่มีจมูกเรียบร้อยนะครับผมมีสีแดง two-tone ตัดแบบนี้ ยางหน้ายางหลังยังใช้งานได้ปกติอยู่นะครับนี่สีสวยๆไม่ต้องทำนะครับผมมีรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ มี roll bar หลังมาให้นะครับผมนี่แม็ก liner สวยๆเลย นี่ liner สวยๆเลยนะครับวันนี้ตามสภาพให้เลยนะครับผมคันนี้ มาดูที่ภายในนะครับ ภายในสวยมากนะครับเป็นภายในลายไม้นะครับผม ภายในลายไม้นะครับกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับผมเบาะสวยๆแบบนี้เลย ถ่ายช่วงค่ำๆนะครับผมก็จะประมาณนี้เลย ไม่ค่อยเห็นอะไรนะพี่ๆมาดูอีกหนึ่งฝั่งนะครับ สีรอบคันก็จะประมาณนี้เลยนะครับยังถือว่าฉ่ำอยู่มีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับนี่ด้านหลังประมาณนี้เลย นี่ โอ้ ไม่เห็นอะไรเลยนะครับนี่ แต่ว่าเบาะสวยมากนะครับเบาะสวยมากไม่มีขาดสักชิ้นเลย นี่ โฟร์วิวนะครับเกียร์ธรรมดาโฟร์วิวอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เกียร์ธรรมดาวิวไฟหัวเก๋งเปิดได้ปกตินะครับนี่ ภายในเป็นลายไม้นะครับ เดี๋ยวพามาชมห้องเครื่องนะครับผม อันนี้ช่วงค่ำๆแล้วนะครับผมทุ่มกว่าแล้วรถเพิ่งเข้านะครับนำเสนอให้พี่ ทุกท่านชมเลยนะครับ สตาร์ทเครื่องเลย โอ้โหชึ่งเดียวติดนะครับคันนี้ เรียวๆแบบนี้เลยนะครับผมชึ่งเดียวติด รถคันนี้ปกติเป็นปั๊มไฟฟ้านะครับผมแต่คันนี้แปลงปั๊มสายเป็นที่เรียบร้อยจบๆนะครับผมแปลงปั๊มสายมันเป็นที่เรียบร้อย แต่แม่ค้ำให้หน่อยนะครับ นี่อินเตอร์คูลเลอร์นะครับผม เทอร์โบเทอร์โบอินเตอร์เดิมโรงงานนะครับผมแปลงปั๊มสายเป็นที่เรียบร้อยรถปี สองพันสอง นะครับขายตามสภาพ ติดขับได้ใช้งานปกตินะครับรถน้ำไม่ดันนะครับพี่ๆนี่สวยๆแบบนี้เลยเครื่องไม่มีเยอะ อ่า หน้าเดิมหลังเดิมนะครับรถไม่มีชนหนักมานะครับผม เก็บสีบ้างตามการใช้งานนะครับผมรถปี สองพันสอง นะครับรถยี่สิบสองปีแล้ว ได้สภาพนี้ไปก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับพี่ๆนี่สีสวยๆแบบนี้เลยนะครับ วี จี Turbo นะครับผม สี่ ดี ห้าสิบหก นะครับ วันนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับผม หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทตามสภาพแบบนี้เลยรถสีสวยๆแบบนี้นะครับผม เอาไปเลยนะครับผมหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทรถภาษีเต็มเล่มทะเบียน ชุดโอนครบนะครับ มาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับผมรถอยู่ร้อยเอ็ดนะครับพี่ๆรถอยู่ร้อยเอ็ดนะครับผมสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า สอง นะครับผม วี จี Turbo แปลงปั๊มสาย สิบเอ็ด มิลเป็นที่เรียบร้อย จบๆครับผม ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับเครื่องแรง ถือว่าแรงนะครับผมคันเร่งก็คือติดเท้ามากนะครับเนี่ยแอร์เย็นปกตินะครับ ไม่เป็นไม้ขาวนะครับพี่ๆไม่เป็นไม้ขาวไฟหน้าใช้งานได้ปกตินะครับนี่ ไม้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมรถวัดรอบไม่ขึ้นนะครับเนื่องจากแปลงปั๊มสายมานะครับผมตัดระบบไฟฟ้าออกนะครับวัดรอบก็เลยไม่ขึ้นนั่นเองนะครับ เกียร์โฟอยู่ตรงนี้นะครับผมแอร์เย็น วัดโวลต์แบตใช้งานได้ปกตินะครับผมคำเตือนคำอะไรอยู่ครบนะครับนะเบาะนี่ประมาณนี้เลยนะครับเบาะ เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับผมไม่มีห่อใหม่นะครับพี่ๆสีสวยๆแบบนี้เลยหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า สอง นะครับผม จัดกันเข้ามาได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง Auto Used Car ด้วยครับผมขอบคุณครับ